แลกเปลี่ยนเงินและทองคำที่ง่าย และรวดเร็วด้วย PDF report นะครับ คุณทำตามนี้ได้เลยผมเชื่อว่า มันจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ มาดูนะครับทำไงบ้าง ข้อแรกนะครับ ถ้าคุณแลกเปลี่ยนเงิน ไม่รู้สกุลไหนก็ตามสิบสกุลไล่แต่ดอลลาร์มานะครับยูโรฟรังก์สวิสสิบสกุลนะครับ แลกเงินนี้ ผมแนะนำแอปคูณสามแอป ซึ่งแนะนำบ่อยนะครับ ซุปเปอร์ลิสเขียวส้ม เอ็กซ์ วัน แล้วก็ ถ้าใครต่างจังหวัด ซึ่ง ร้านแลกเงินมีเยอะหน่อยคือทเวลวิกตอรี่สีชมพู นะครับทเวลวิกตอรี่สีชมพูใครไม่รู้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวบอกให้นะครับทเวลหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับทเวลวิกตอรี่สีชมพู นะครับ นะ ต่อไปนะครับ ทองคำ วันนี้ทองคำคุณโหลด แอป ซึ่งเคพัทที่คุณมีอยู่แล้วนะครับฮั่วเซ่งเฮงและก็ วาย แอล จี ไม่ต้องบอกนะครับ สามแอป เคพัทเนี่ยมันจะมีแม่ทองสุกอยู่ในนั้นด้วย นะครับซึ่งเคพัทเนี่ยมันมีทั้งดอลลาร์และทองคำโลกพ่วงติดกันด้วย ดอลลาร์คือคำว่า wallet wallet เงินต่างประเทศนะครับอยู่ล่างๆนั่นแหละครับ ร้านแลกเงิน เปิด เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อัปเดตวันละประมาณ สี่ แปด หรือ สิบ ครั้งแล้วแต่สถานการณ์นะครับ สมมุติวันนี้ คุณเปิดแอปร้านแลกเงินของซุปเปอร์ลิเขียว ใครไม่รู้ซุปเปอร์ลิเขียวเป็นไง มาดูนะครับ หน้าตาเป็นงี้ สมมุติราคามันวันนี้ สามสิบเก้า จุด ตัวฟังสวิตนะครับ สามสิบเก้าจุดห้าห้า ราคาซื้อ ราคาขาย สามสิบเก้าจุดศูนย์ ยูโร สามสิบเจ็ดบาทศูนย์ห้า ราคารับซื้อราคาขาย สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า อ่ะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สมมุติเป็นเงินออสเลย ราคา ซื้อซื้อ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ขาย ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อ่ะ คุณมาดูพวกนี้ คุณคิดว่าอันไหนน่าซื้อ อ่าอันไหนน่าซื้อนะอันนี้พิจารณาดูนะ นี่ราคาเขาบอกแล้ว หนึ่งเหรียญเท่านี้เท่านี้แล้วคุณดูนะหลายคนมาถามผมเยอะด้วยว่าคุณก็ไปดูว่าแบงค์มันแบงค์อะไรบ้าง อ่ะ เนี่ยอย่างฟรังก์สวิสเนี่ยคุณกดไปเนี่ยที่หน้าหน่วยเงินนี่นะ เนี่ยกดที่ลูกศรเล็กๆเนี่ย เนี่ยฟรังก์สวิส มันก็มีแบงค์ พันถึงสิบถ้าสิบก็คูณไป สิบก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท ถ้าพันก็สามหมื่นกว่าบาท นะครับเนี่ย ถ้ายูโร นะก็คูณไป อ่านี่เด็ดนะครับแบงค์ห้าร้อยใบร้อยแบงค์ห้าสิบไม่รู้คุณมีเงินเท่าไหร่ ซื้อได้หมด นะครับ นี่คือเด็ดคุณมาดูว่าเอ๊ะ แลกเปลี่ยนสกุลเงินเนี่ย วันนี้เราไปซื้อสกุลไหนดีนะครับอ่า ตัวไหนมันน่าสนใจวะ ข้อแรกผมแนะนำนะในส่วนตัวผม ผมให้คุณดู สถิตินะครับว่าวันนี้ มันเป็นไงบ้างเนี่ยอย่างผมทำตัวสถิติมาเนี่ย ตัว นี่นะครับ report report ตัวนี้ก็จะบอกว่า วันนี้ฟรังก์สวิส อ่า ผมมาดูนะสามตัวนี้ เอ็มกิมเขียนออสด้วย ออสยี่สิบจุดเก้าศูนย์กับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อ่ะคุณมาดูแค่นี้คุณใช้ พี เอฟ อ่าคุณดูนะ อันนี้ของเดือนแล้วคุณดูว่าอันไหนน่าซื้อ ฟรังก์ยูโรออสนี่ราคาให้ดูราคาที่ฝั่ง sell นะครับ อันนี้สามเก้าเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งห้า ยี่สิบเอ็ดศูนย์ห้าคุณว่าอันไหนน่าซื้ออืมอันนี้ผมยกอย่างให้คุณดูนะครับ <coughs> นี่คุณไปดูย้อนหลังอาจจะดูย้อนหลังทั้งสามเดือนอันนี้เดือนแล้วนะครับ เดือนแล้ว ฟรังก์สวิส ดีดไปเท่าไหร่ อันนี้พอคุณดูแล้วไอ้มันจะรับซื้อเท่าไหร่คุณไปดูที่ราคารับซื้อมัน ฟรังก์สวิสเดือนแล้วดีดไปที่ สี่สิบจุดสองศูนย์ นี่นะครับยี่สิบฝั่งศูนย์นะครับ ราคารับซื้อนะครับ ตอนแรกเราไป ซื้อไปดูที่ช่องขายแต่เวลาที่เราไปขายดูช่องซื้อ อ่ะดูยูโรนะครับเดือนแล้วรับซื้อเท่าไหร่ สูงสุด สามเจ็ดแปดศูนย์ อืม วันนี้ขายสามเจ็ดหนึ่งห้าดูเงินออสนะครับเดือนแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า อันนี้เดือนแล้วนะครับเนี่ยคุณก็ทำไปสองสามเดือน อ่ะคุณดู report ตอนแรกเสร็จแล้ว คุณคิดว่าตัวไหนน่าซื้อ โอ้วันนี้ขายสามเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าเกิดว่าขึ้นมา สัก สี่สิบก็ได้สามสิบตังค์ไม่ต้องไปถึงสี่สิบโอ้โห อันนี้สามเจ็ดถึงห้า สามเจ็ดแปดศูนย์ขึ้นมาสัก สามเจ็ดห้าศูนย์อันนี้ ห้ากำไร สามสิบห้าอันนี้สามสิบ อันนี้โอ้ไม่ได้เลยเท่าทุน อ่ะเหลือสองตัวนี้ นะครับเดี๋ยวสองตัวนี้คิดไปคิดมา ฟรังก์สวิสเป็นสกุล safe haven เนี่ย ตัวนี้น่าซื้อไอ้ผ่านด่านแรกแล้วนะ ฟรังก์สวิสน่าซื้อ นะครับด่านแรกอ่าผ่าน อันนี้เช็คไปละผ่านแล้วครับเนี่ยใช้ report ตัวนี้ต่อไปมาดูด่านที่สองเรามีตัวกรองนะครับตรงนี้ ดู report อีกตัวหนึ่ง ที่วิเคราะห์ให้คุณ นะครับวันต่อวันมันจะบอกคุณนะครับวันนี้ว่าฟรังก์สวิสยูโรหรือเงินออสเมื่อกี้ ยี่สิบเอ็ดจุด ศูนย์ห้าเนี่ยน่าซื้อไหมอ่าคุณมาดูนะคุณมาดู report ตัวนี้นะครับ ซึ่งใครไม่รู้นะตาเป็นไงผมจะเปิดให้คุณดู นี่ report ตัวนี้มาแล้ว นะครับวันนี้มันวิเคราะห์ว่าสกุลไหนเงินไหนน่าซื้อ อืมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ วันนี้สกุลไหนน่าเก็งกำไร จากทั้งหมดแล้วมันจะสรุปว่าน่าเก็งกำไรที่สุดเท่าไหร่วันนี้ มันบอกว่าอะไรนะครับ วันนี้น่าเก็งกำไรที่น่า short มากที่สุดนะครับคือ ยูโร อืม นะ เมื่อกี้คุณ ฟังสวิตอ่าแต่นี้ ได้มาดูว่าทำไมมันถึงไม่ ไม่ให้ราคาฟังสวิตนะครับมาดูนะครับว่ามันทำไมไม่ให้ มันบอกว่าฟรังก์สวิสค่อนข้าง sideway ตลาดมองว่าเป็น safe haven ไม่ได้แกว่งแรงไงอันนี้ยูโร ไง กองให้คุณสองตัว ไงบ้างครับคุณก็อ่าในเมื่อวันนี้ตัวนี้ไม่เข้าเข้าท่าซื้อยูโร เป็นไงบ้างครับ ง่ายไหมง่ายนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ ทองคำ ทองคำมีอะไรบ้าง คุณโหลดแอปโฮสซิ่งเฮงมาคุณดูกราฟไม่ได้ยากเนี่ยทองคำเนี่ย นี่ผมให้คุณดูกราฟ เนี่ย กราฟนี้คุณรับไหวไหมขึ้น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  อืม ถ้าเป็นงี้ลงมารับไหวไหม อืม รับไหวไหมครับวันนี้ขึ้นเดียวคุณดูกราฟนะ อ่า ดูทองไทย ดูทองไทยกราฟเป็นไง นะครับ แล้ว ดูดอลลาร์ เป็นไง ผมมองเห็นแล้ว ตอนนี้ผมอยากให้คุณได้ใช้ PDF report ตัวนี้วิเคราะห์มา นี่ผมบอกให้ สามตัว ทองโลกทองไทยดอลลาร์ อันไหนน่าสนใจ นี่นะครับ พาดหัวให้คุณก่อนเลย ทองโลกทองไทยเนี่ย เขียนให้คุณหมดเลย แล้วผมคงไม่พูดอะไรมากไม่มีรายละเอียดที่บอกเยอะเลยเป็นเพราะอะไรขึ้นเพราะอะไรลงเพราะอะไรเหตุผลสนับสนุนเยอะแยะเลยเนี่ย ทั้งหมดมีเกือบยี่สิบหน้า รวมทั้งสกุลเงินนะครับ สรุปหน้าเก็งกำไรที่สุด ก็คือ ทองโลกนะครับ ถ้าไม่หลุด ราคาต่ำจากราคานี้ นะครับ ถ้าไม่หลุด สามพันห้าร้อย อ่ามันตีนะเนี่ยมันบอกอย่างนี้ งานเล่น แล้ว ดอลลาร์ล่ะ เล่นฝั่งที่เรียกว่า short ถ้าเด้งขึ้นแต่ไม่ผ่านสามสิบสอง อ่ะถามว่าดอลลาร์น่าซื้อไหมก็น่าซื้อ ถ้าไม่เลยสามสิบสอง นะครับ แต่ยังไงในเมื่อมันบอกว่าทองโลกน่าซื้อกว่านะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนะเพราะว่าเนี่ยทุกอย่างสรุปให้คุณเลย นี่มี choice สาม choice เพราะว่าฟันธงไว้ที่ทองโลก แค่นั้นเอง นะครับ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณต้องการ ศึกษาไม่เป็นแลกเปลี่ยนหรือทองคำที่ต้องการความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ผม มี PDF report ให้คุณ มีสิบสกุล สิบสกุลเงิน และ ทองโลกทองไทย และดอลลาร์ในตัวให้คุณ อัปเดตทุกวันเนี่ยนะแคปหน้าจอนี้มา แล้ว add ไป ที่ ไอ ดี หน้าโปรไฟล์นะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ